คุณอำพันธ์เป็นภูมิแพ้ ถือว่ารุนแรงนะฮะแพ้อากาศเย็น แพ้ฝุ่น
ค่ะ
ควันบุหรี่ควันรถเกสรดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
เคยไปทดลองสารที่แพ้ไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยแต่ทั้งหมดที่พูดมาแพ้หมดเลย
แพ้หมดเลย
แพ้ยังไงครับรุนแรงแค่ไหนฮะ
คือพอได้ปุ๊บเนี่ยจมูกจะแน่นปุ๊บแล้วก็มันมีน้ำไหล แล้วก็ พอน้ำไหลก็จะเริ่มเอาทิชชู่อัดไว้
อ่า
แล้วก็เอาผ้าปิดปาก
อ่าฮะ
แล้วก็ทำงานแล้วก็ไปข้างนอก
ก็เหมือนกับคนป่วยเหมือนคนเป็นหวัด
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่รุนแรงถึงรุนแรงถึงแค่ไหนฮะ
ถ้ารุนแรงมันก็ คันตา
คันตาเออนะฮะ
แล้วก็ถ้าแรงมากก็จะกระจามแบบสิบทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืมมีผื่นขึ้นไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี <laughs> อาจารย์อภัยครับ จริงๆภูมิแพ้นี่มันไม่มีสาเหตุ
สาเหตุมันก็มาจากภูมิไวกว่าปกตินั่นแหละค่ะ
อ่าฮะ
คือ อะไรต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยถ้าคนที่เขาไม่แพ้เนี่ยเขาก็จะไม่แพ้เลย
ก็เป็นโรคกรรมเวรหรือเปล่าฮะ
อ่าก็อาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะ
ค่ะ
คือคือภูมิเนี่ยจะไวกว่าปกติร่างกายจะตอบสนองเยอะกว่าคนอื่นๆค่ะ
เออ
ค่ะ
คือถ้าจะเป็นจะเป็นตั้งแต่เด็กหรือว่าอายุมากแล้วค่อยเป็นฮะ
นี่ไม่ไม่ค่ะบางทีก็มาเป็นตอนอายุเยอะก็มีบางทีก็เป็นตั้งแต่เด็กเล็กๆก็มีแล้วแต่ค่ะ
อืม มันจะไม่ส่งสัญญาณมาก่อนเลย
อ่า ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอ่อบางคนเขาก็บอกว่าอาจจะมีกรรมพันธุ์มีส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอย่างนี้อย่างกรณีของคุณอภันธ์นี้เคยมีคุณหมอแนะนำพอเวลาย้ายที่อยู่
ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ บอกดีขึ้น
เออเคยเจอคนนะคะที่เขาเป็นภูมิแพ้แบบเนี้ยแล้วหมอแนะนำว่าไปอยู่ที่อากาศดีๆ
ครับ
เขาก็ไปอยู่เชียงใหม่
อืม
แล้วไปเจอที่เชียงใหม่ค่ะเขาบอกผมยิ่งหนักกว่าเก่าอีกพอมันหนาวขึ้นมาที่ผมแย่เลย
แหมกำลังจะคุยว่าเชียงใหม่อากาศดี <laughs> แต่ที่ไหนได้ล่าสุดตอนนี้หมอกควันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอาจารย์เออก็ไม่ยังยังไม่มีทางออกของชีวิต
ไม่มีก็ทน
มีมีมันมันทำให้คุณภาพชีวิตแย่ไหม
แย่ค่ะแย่ไปไหนที่ก็รู้สึกอายอะไรอ่ะจะต้องคุมตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เออคนรังเกียจ
ใช่
การทำงานแหละฮะ
ทำงานเอ่อส่วนมากเป็นงานบ้านงานบ้านที่จะไปข้างนอกก็คือไปซื้อของไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อฮะก็ยังไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะหายจากโรคนี้
มัน มันเป็นอะไร อ่าเดี๋ยวกัน ดูรายการค่ะพอดีดูรายการดรเสรีแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยก็อุ๊ย
อืม
มันใช่ที่เราเป็นเลยอ่ะก็เลย
ก็เป็นมาตั้งสามสิบปีแล้วนะ
ใช่ก็กินยามาแปดเม็ดทุกวันทุกคืนอย่างเงี้ยกิน
จะ ฮะวันละวันละเท่าไหร่นะ
แปดเม็ด
แปดเม็ดเลยเหรอฮะโอ้โหกินมาสามสิบปี
ใช่ใช่ กินอยู่อย่างเงี้ยจนรู้สึกว่าอุ้ยมันกินมากเราจะตายไหมเนี่ยมันกลัวไตเตยก็เลยมาเปิดช่อง
วันละแปดเม็ดสามสิบปีใครใครรบกวนมีเครื่องคิดเลขกดให้ผมหน่อยได้ไหมฮะผมอยากรู้ว่ากินมาแล้วทั้งหมดกี่เม็ด
อย่างเงี้ยทุกวันพอเช้าขึ้นมากระจามปุ๊บแต่กลางคืนเนี่ยจะกินลดน้ำมูกแก้ง่วงคืออยากหลับก็สอง สองเม็ดก่อน
อ๋อ อ๋อ
พอเช้าขึ้นมาก็เริ่มกระจามก็จะกินแบบไม่ง่วง
อืม
สองเม็ดพอเริ่มสักสามชั่วโมงมันหมดฤทธิ์ก็อีก อย่างเงี้ยไปจนครบรอบของวันทุกวันทุกวัน
เคยมีกิจกรรมหรือว่ากิจวัตรประจำวันอะไรที่มันต้องตั้งอกตั้งใจขนาดนี้ไหมฮะ
กินมันน่ะเหรอ
ทำอย่างอื่นที่ที่แบบว่าเป็นระเบียบวินัยขนาดกินยาวันละแปดเม็ดไหมฮะ
มันมันต้องมันต้องกินอ่ะเพราะไม่กินแล้วรู้สึก มันไหล
เออผมรู้สึกเหมือนทรมานนะ
ตลอดทรมาน
อืมเหมือนบางคนนะตื่นเช้ามาก็ต้องกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์แต่ว่ากินกาแฟมันก็ง่ายๆแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่กินก็ได้แต่นี่ต้องกินแปดเม็ด
อ่านั่นแหละ ต้องกินต้องกิน
ทุกวัน
ถ้าไม่กินปุ๊บก็รู้สึกว่าน้ำมูกไหลแล้วแล้วก็ในหัวนี่แน่นมันมีแต่น้ำอ่ะความรู้สึกเราอ่ะมันมีแต่น้ำ
อ๋อ ซึ่งผมเชื่อว่าความรู้สึกเนี้ยไม่ใช่คุณอำพันธ์เป็นคนเดียวตอนนี้อาจารย์พิเชษบอกมีหนึ่งล้านแปดแสนคนใช่ไหมฮะ
สิบแปดล้าน
สิบแปดล้านคนนะฮะอืม
ที่เป็นอาการภูมิแพ้นะฮะด้วยความรุนแรงที่แตกต่างกัน
อ๋อแล้วก็แพ้คนละอย่างกันเนี่ยอีกเยอะ แล้วยังไงฮะ ใครบอกว่าบิมมันจะช่วยได้สามสิบปีมาแล้วฉันไม่เห็นหายเห็นหายเลยอาจารย์เสรีบอกเชื่อเลยเหรอฮะ
พอเห็นปุ๊บได้เห็นแป๊บบอกว่ากินวันละ สี่เม็ดเราก็นึกว่าอ๋อ
เออมันน้อยลงเว้ย
สี่เม็ด ไม่ใช่ <laughs> สี่เม็ดของเราในมื้อหนึ่ง
อืม
เช้าก่อนนอนอีกสี่
อืม อืม
กินไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้คือกินบิม
สีเขียว
อ๋อคือบิมสีเขียวเช้าสี่ เย็นสี่เลย
สี่เลยเพราะว่าฟังไม่สับ
อ๋อพอมีคนบอกว่าให้เริ่มกินบิมหายไอ้ฉันเคยกินยาแก้แพ้อยู่แปดเม็ดฉันก็เลยกินบิมตามแปดเม็ดเหมือนกันอย่างนั้นเหรอฮะ
ฟัง ทิ้ง ใช่สี่เช้าสี่ก่อนนอนสี่
โอ้
เพราะว่า
เช้าสี่ก่อนนอนสี่นะฮะเป็นเวลาอยู่เท่าไหร่ฮะ
กินอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราตามตัวมันคันมันคันแต่ไม่ไม่มีเม็ดนะมันคันในเนื้อเราก็อู้เก่าก็ไม่กล้าบ่นเดี๋ยวแฟนบอกนั่นไงบอกแล้ว
อืม อืม
แตกเนื้อสาวป่ะฮะ
ไม่ใช่มันเกินแล้ว
<laughs> เออ
ก็เลยก็เลยโทรมาหาน้องจิตภาว่า
ครับครับ
ที่พี่กินเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่า เขาบอกมันมากไปพี่ อุ้ยเราได้ยินด็อกเตอร์บอกว่าสี่เม็ดเราก็ตั้งใจเลยว่าสี่เม็ดเนี่ยสองมื้อ
คือฟังไม่ทันได้ได้ได้สับอะนะอ่าอ่า
ใช่ ก็กินไป เขาบอกว่าพี่ลดลดเหลือสี่เม็ดวันละสองเย็นสอง
เออ
เราก็เริ่มลดลงโอ้คันมันหายไป
อ่า
จากคันในเนื้อเนี่ยแต่ไม่เป็นเม็ดนะขาแล้วเราก็บีบบีบเอามันก็หายไป
อ่าอ่า
แล้วจากวันนั้นโอ้โหมัน perfect มาก มันไม่มีน้ำมูกไหลมันไม่มีการแน่น
อืม
โอ้ยพอใจมากเลยตัวนี้
ทดลองไหม
ไม่ทดลองคือตั้งใจ
ไม่หมายถึงไปจ่อดูอะไรเงี้ยมีมีไหม
ไม่มี
เป็นผมเนี่ยผมจะไปพิสูจน์เลยนะเมื่อมันหายแล้วนะไหนลองซิเอาควันมาพ่นใส่ฉันที่
ว่า โอ้ ไม่ไม่ไม่
ต้องมีต้องมีผมเชื่อมี
อ่ะก็แฟนเขาสังเกตเฮ้ยมันทำกับข้าวมันไม่เอากระดาษยัดเว้ย ทุกทีผัดกับข้าวให้เขาทานเนี่ยต้องเอากระดาษ
อ๋อแฟนสังเกตแทนอ่า
ใช่ เขาก็แซวโอ้โหเจอของวิเศษใช่ฉันไม่เคยเป็นเลยตอนเนี้ยเห็นไหมน้ำก็ไม่ไหลก็บอกโอ้โหเอาจริงเอาจัง
เออ อ๋อแฟนเริ่มกังวลนะฮะเฮ้ยมันหายดีแล้วเว้ย
สังเกต อ๋อมันหาย
สงสัยมันอายุยืนแน่เลย
หลานสาวค่ะเอาอยากยืนอยากยืนอยากยืน
ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะล้อเล่น แหมอยากยืนเลยนะฮะ
อยากยืน
อาจารย์ครับ
ครับ
สี่สี่ต่อวันเนี่ยถ้าเป็นยาถ้าเป็นยาโอ้โหเสียชีวิตเลย
ครับ อ่าคือต่อก็ของเรามันทำจากสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก มันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กรณีของคุณนี่นะครับ มันไม่ได้เป็นมะเร็งที่เราต้องใช้ถึงแปดเม็ดสิบกว่าเม็ดนะฮะ <laughs> ไอตอนที่เราเป็นมะเร็งเราต้องสู้กับมันอย่างเต็มที่นะมีวิทยายุทธอะไรทั้งหลายแหละปริมาณ
ครับ
เราต้องงัดออกมาหมดแล้วขณะถ้ามันมากเกินไปแล้วก็ต้องเอาน้ำมังคุดมา balance อะไรนะแต่เป็นนั่นคือศาสตร์ศาสตร์ของการรักษาของเราการดูแลทีนี้อย่างกรณีที่เป็นโรค
อืม
ภูมิแพ้ จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆนะทีนี้ก็พูด
สำหรับเราใช่ไหม
สำหรับเรามันมันเป็นเรื่อง ที่ผมอยากจะบอกว่าเด็กๆอ่ะ ใช่ไหมพวกเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆภูมิแพ้นี่เหรอสำหรับนักนักบิมนี่นะมัน เด็กๆเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดตามปกตินะถ้าอาการไม่รุนแรง
อืมอืม
ไม่กี่วันก็โอเคหนักหน่อยก็เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดก็โอเค แต่ถ้าเช้าสี่เม็ดเย็นสี่เม็ดมันเยอะไปแล้ว
อืม
นะเพราะนี่นี่คือสาเหตุก็คือว่ามันมีการกระตุ้นให้มีการสร้าง
อืม
ที เอช หนึ่ง
อืม
ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ทั้งสามตัวเลยนะครับ
อ่าฮะ
เยอะเกินไป มันก็เกิดโรคแพ้ จัดการแพ้ภูมิตัวเองสิทีเนี้ย
อืม
นะมันไปเพิ่มมากจนกระทั่งเราแพ้มันอาการคันมาครับ atopic disease ครับ
อ่า
ก็เป็นอาการคันตามมาครับ
อ่า
ที เอช หนึ่ง เยอะไปครับ ที เอช สิบเจ็ด ก็สูงไปครับ
อืม
เมื่อเมื่อเราลดลงมาลดลงมามันก็สร้างน้อยลง นะครับแต่ขณะเดียวกันที่มันสร้างมันสร้างเพิ่มขึ้นในลักษณะไปกด ที เอช สอง ให้ในปริมาณพอสมควร
ครับ
เพราะ Operation BIM ในการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มันต้องสร้างสมดุลจริงๆนะ
อืม
ศาสตร์ของการทำภูมิคุ้มกันก็คือต้องมีความสมดุลของภูมิคุ้มกันไม่ใช่ให้สร้างเยอะเกินไป
ครับ
หรือน้อยเกินไป
สมดุลก็คือไม่มากจนเกินไปเพราะมันไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
นะครับ ครับ แต่ทีนี้ในขณะที่เราใช้แปดเม็ดเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไปลด ที เอส สอง เนี่ยแตะติดดินนั่นแหละจริงๆอาการเนี่ยอาการตรงเนี้ยอาการภูมิแพ้ตอนนั้นมันหายไปแล้วล่ะ
อืม
แต่คุณอาจจะไม่ไม่ห่วงไม่ไม่คิดคุณไปกังวลถึงไอ้ที่
กังวล
อ่า
อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นพอลดลงมาปุ๊บมันก็เลยหายเลยทันที
ครับ
จริงๆมันไม่ไม่ได้ฉมังอย่างอย่างเร็วขนาดนั้นสำหรับคนที่เป็นจะยี่สิบสามสิบปีนี่นะครับอย่างน้อยก็ควรจะใช้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะครับแต่ที่หายไปเป็นเพราะแปดเม็ดนี่แหละ
ครับ อืม
นะฮะแต่บังเอิญมันมีผลข้างเคียงตามมาจากที่มันเม็ดเกินไป
แต่จะไม่มีผลต่อตับต่อไตใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีปัญหาครับตับตัวไตโอ้ถ้าจะบอกว่ามันจะดีขึ้นเดี๋ยวก็โดนอย.เล่นงานแน่นอน
อืม
ก็จากการที่เราใช้
<laughs> ครับ
นะคนที่มีการกินเก้าแคปซูลต่อวันในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนี่นะ
อืม
วัดออกมาก็ตับต่อไตไม่มีปัญหาใดๆเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิบสี่เม็ดก็คนก็เคยกินมาแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆ
อืม นั่นหมายถึงว่าการรุนแรง
แต่สำหรับ ครับสำหรับกรณีนี้ก็คือว่า กินเปลี่ยนแล้วก็รวดเร็วเหลือเกินนะครับก็คือมีการสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอส หนึ่ง ที เอส สิบเจ็ด ก็คือมีความมีเซนซิทีฟต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิคุ้มกันซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอะไรก็ไม่ทราบอาจจะกินยามาระยะเวลายาวนานพอสมควรมันก็เลยเซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้ก็เป็นได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็โดยสรุปแล้วก็คือว่า ถ้าอาการหนัก ถ้าเป็นเพียงภูมิแพ้เช้าสองเม็ด ก่อนอาหารเย็นหรือก่อนนอนสองเม็ดก็พอ
อืม
นะครับแล้วถ้าหากหนึ่งอาทิตย์ ปรากฏว่าไม่ดีขึ้น ขอให้เริ่มคิดว่าเราอาจจะมีไซนัสอักเสบ
อืม
กรณีนั้นก็เพิ่มเป็นหกเม็ด แล้วก็สามอาทิตย์
ครับ
นะก็จะมีความแห้งเกิดขึ้นไอ้จมูกก็โล่งไปหมดนะครับ
อืม
แล้วจากนั้นก็ลดลงมา
ครับ
ลดลงมาทั้งหมดเนี่ยก็ มันเหมือนกับว่า Operation BIM ของเราเป็นยานะครับที่ผมเล่าให้ฟังก็จากประสบการณ์ของผู้บริโภคที่นำมาเล่าความให้เราฟัง
อืม
แล้วผมก็ประมวลเอาจากประสบการณ์เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภครายอื่น
ครับ
ทั้งหมดเพื่อจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยมันเป็นอาหารจริงๆใช้แล้วก็ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
อืม
ให้สมดุล
ครับ
เราเก่งเองอยู่แล้ว
ต้นทุนร่างกายของแต่ละคน
อาอาหารของเราเป็นเพียงตัวจะเสริมเพราะฉะนั้นของเราไม่ใช่ยาครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ขอขอถามอาจารย์นิดนึง
มีมีใครบอกตัวเลขได้ยังฮะว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ฮะ วัด แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเม็ด
ค่ะ
เม็ดละบาทอ่ะ แปดหมื่นกว่าบาท <laughs> ก็ถือว่าวันนี้โชคดีนะฮะ
แปลมือบากกิน อ่า
คำคำถามเมื่อกี้จะ
ค่ะขอถามนิดนึงว่า อ่าภูมิแพ้กับกับเด็กเนี่ยอ่า ที่เลี้ยงหลานนะคะ
ถ้าในเด็ก
ค่ะ อ่าไอตัวอายุตอนนี้จะเก้าขวบ
อายุ เก้าขวบ
เขาแพ้ไข่กับสารเปรี้ยวจะถามว่าไอ้บิมเขียวตัวนี้ทานได้ไหมคะ
ไม่อาจจะไม่ใช่ไม่ตรงใช้น้ำมังคุดดีกว่า นะครับ
อืม
น้ำมังคุดมันจะแก้อาการภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองทุกอาการแล้วเด็กก็จะชอบน้ำมังคุดนะครับ
อืม
วันละสักแก้วเล็กๆนะครับ
อืมใส่สลิงเอาก็ได้ใช่ไหมอาจารย์เป็นหลอด
ก็ แต่นี่เก้าขวบก็คงจะชอบ
อ๋อโตละอ่าเก้าขวบพอโตละอ่านะครับ
ครับ ครับ น้ำมังคุดเลยครับ
จะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อ้าวละขอบคุณมากครับคุณอำพันธ์ครับ
ค่ะ